สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะที่อาจจะลงคลิปช้า ไปหน่อยนะคะเพราะว่า ที่โรงเรียนยุ่งนะคะเพิ่งจะมีคาบว่างนะคะวันนี้แต่อันนี้นกถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะตอนเลิกเรียนได้ไป หาเด็กๆที่ทุ่งนาก็ ไปทุกวันอยู่แล้วล่ะค่ะ นอกจากวันไหนที่มีธุระด่วนจริงๆก็ไม่ได้ไปนะคะ เอาอาหารมาส่งพวกเขานะคะ แล้วก็แมวที่โรงเรียนด้วยนะคะที่บนอาคารนี่นะคะ เห็นน้องไหมคะ น้องจะอยู่แบบนี้นะคะน้องจะไม่ไม่กล้าเข้าใกล้เราหรอกนะคะ แล้วก็มีนี่อยู่ข้างล่างก็มีนะคะ รออยู่ทุกวันนะคะ กราบขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องด้วยนะคะเด็กๆต้องกินอาหารทุกวันนะคะ ขอความเมตตาอาหารท่านใด มีจิตเมตตาอยากจะ ให้อาหารน้องๆนะคะนุกก็ จะขอกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะคะ ตามที่อยู่นี้เลยนะคะเด็กๆกินทุกวันนะคะแล้วก็อาหารเปียกของแมวเด็กก็ ก็หมดแล้วนะคะเพราะว่ามันมีแมวเด็กเยอะนะคะน้องกินเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะคะนุกก็ไม่ห่วงนะคะให้น้องให้เขากินสงสารเขานะคะท่านใดอยากเมตตาอาหารเปียกให้เด็กๆนุกก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะคะ เมื่อคืนเข้ามาเล่นกับเขานะคะเพราะว่ากว่านุกจะทำอะไรเสร็จนะคะนุกไปถึงบ้าน เลิกจากโรงเรียนกลับจากทุ่งนาเนี่ยกว่านุกจะทำอะไรเสร็จนะคะ เมื่อวานก็ได้ทำการ กางพลาสติกใส ที่คุณป้าวราลีท่านส่งมาแล้วมีพลาสติกทึบอีกนะคะที่เป็นสแลนนุกไม่รู้ว่า เอฟ ซี ท่านใดส่งมานุกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่ ส่งมาให้เด็กๆนะคะได้ใช้ประโยชน์นะคะ คือส่งมานุกใช้นุกใช้แน่นอนค่ะแต่ว่ารอโอกาสรอ อ่าเรื่องที่เหมาะสมให้ใช้กับ ใช้กับเรื่องนั้นๆนะคะไม่ได้เอาทิ้งไม่ได้เอาไปไหนนะคะ เรามีเราก็เก็บไว้ใช้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะที่สนับสนุนมาทุกช่องทางนะคะให้น้องได้มีกิน ได้มีของใช้ได้มีของเล่น คือได้มีกรงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆกำลังกินกำลังนอนนะคะ เด็กห้าชีวิตเนี่ยนะคะกำลังฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าดูแล้วเขา เขาอ่อนแอมากค่ะเซตนี้ เซตนี้เขาอ่อนแอมากนะคะถ้าเกิดว่า ไม่ได้ไปหาหมอเมื่อกี้นี้ป่านนี้ก็คงจะจะเฉามากอะค่ะจะเฉามากๆเลยนะคะแล้ว เขาดีขึ้นแล้วละค่ะไม่ลามไม่อะไรแล้วนะคะขี้เรื้อนเขา อะไรเขาก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องด้วยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ทุกช่องทางที่เมตตาน้องมานะคะ ก็นุกกางสแลนที่เป็นพลาสติกใสให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวภาพมันก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ให้เห็นนะคะ อันนี้เป็นกลางคืน ถ่ายกลางคืนก็ไม่เห็นหรอกค่ะ มันเป็นพลาสติกใส ต้องถ่ายตอนเช้านะคะ อันนี้น่าจะเป็น สายไหม แล้วก็สายรุ้ง นะคะ เขาเล่นกันนี่สายฟ้าตัวดำนะคะ ตัวดำ อันนี้ สายไหนบ้างเนี่ย <laughs> ก็จำสับสนนะคะ เดี๋ยวต้องดูหน้าดีๆถึงจะจำได้ แผลไม่ดำไม่ลามนะคะ แผลไม่ดำไม่ลาม เขาก็อยู่ในกรงอะค่ะ มันจำเป็นจะต้องให้น้องอยู่แต่ในกรง เพราะว่าแผลจะได้ไม่ออกไปติดเชื้อนะคะ เพราะว่าเขาเดินลากนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาเขานอนเขาก็นอนกันแบบนี้นะคะ บางตัวก็นอนที่คอนโด บางตัวก็นอนที่ เตียงไม้ บางทีก็นอนแบบนี้นะคะ นอนบนชั้นแบบนี้ค่ะ ส่วนในบ้านก็ไข่มุกก็เป็น ที่ที่นอนของเขาไปแล้วนะคะ ถ้าหาไข่มุกไม่เจอนี่ให้มาหาที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าสองคืนแล้วนะคะ ที่ไข่มุกมานอนเปแบบนี้นะคะ คือไข่มุกเขาจะกลัวเหมียวเล็กนะคะ เหมียวเล็กอ่ะ เหมียวเล็กชอบขู่น้องนะคะ เหมียวเล็กเขาจะเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ เป็นเขาเป็นเด็กพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขา เขาจะไม่ชอบตัวเมียค่ะ เขาจะไม่ค่อยถูกกับตัวเมีย มีสองตัวก็คือไข่มุกแล้วก็กำไลนะคะ เขาเขาไม่ชอบตัวเมียแต่ว่ากับอิงฟ้าไม่เป็นไรนะคะ ว่าอิงฟ้าเขาโตแล้วเนาะ ไข่มุกก็เลยต้องมานอนบนนี้ค่ะ ไข่มุกจะ สองคืนแล้วนะคะ ที่นุกสังเกตว่าไข่มุกเขาเข้ามา เดี๋ยวคือดูคืนนี้คืนที่สามเขาจะนอนไหมนะคะ นี่นะคะเหมียวเล็กนะคะ เหมียวเล็กนี่ก็ สังเกตเขาหลายครั้งแล้วแล้วค่ะ นุกก็มี ไม่รู้ว่าน้องเป็นเด็กพิเศษหรือเปล่านะคะ เขาจะเขาจะดื้อไม่เหมือนใคร อันนี้ก็เป็นตอนเช้ามานะคะ ก็พาบัวขาวออกมาเดินนะคะ คือช่วงนี้มัน ตื่นขึ้นมามันหลายอย่างมาก มันหลายอย่างมากจริงๆนะคะ จน บางวันเนี่ย เกือบสายอะไปโรงเรียนอะ เรามีขาวเข้ามาเราก็ต้องมีเวลาให้เขานะคะ เช้าเย็นต้องพาเขาออกมาเดิน ขนาดตื่นตีห้ายังจะไม่ทันนะคะ ตื่นตีห้ายังจะไม่ทัน เนี่ยค่ะ มาส่องดูเขาตอนเช้าๆ เขาก็ยังนอนอยู่กับลูกเขาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ว่าจะเข้าไปเก็บกระบะเอาอาหารให้กิน เนี่ยค่ะ พากันนอนขี้เซายังไม่ตื่นเลย ก็จะกางประมาณนี้นะคะ กางประมาณนี้ อ่า สแลนที่เป็นแบบใส ที่กั้นกั้นแค่นี้พอนะคะ ให้อากาศมันเข้าด้วย กั้นไม่ให้น้ำฝนที่มันตกลงมาจากหลังคาแล้วมันจะกระเด็นเข้าไปอ่ะในในกรงอ่ะ ก็กั้นแค่นี้นะคะ น้ำมันก็ไม่กระเด็นจริงๆ ถ้าเป็นแบบใสน้องจะมองเห็น อ่า สิ่งแวดล้อมรอบข้างได้ ทิวทัศน์รอบข้างได้นะคะ นี่นะคะ นุกก็กางประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบใสนะคะ มันจะมีแบบทึบอีกนะคะ แบบทึบอยู่ใกล้ๆประตู เพราะว่าถ้าแดดส่องน้องจะไปหลบตรงตรง อ่า ผ้าใบแบบทึบนะคะ มันต้อง แต่มีแดดมันก็ดีกว่าไม่มีแดดนะคะ แดดมันส่องมามันก็ฆ่าเชื้อโรคอะไรให้ทุกอย่างมันแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะ มีแดดก็ก็ดีไป สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ